สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ เมื่อนี้ก็เมื่อฝนตกเนาะออกไปไหนไม่ได้ก็เลย เบื่อเบื่อนะครับ อยากจะร้องเพลงให้ฟังนะครับ เดี๋ยวลองฟังกันดู เป็นเพลงเก่าๆนะครับเมดเล่ ก็ขอให้สนุกสนานกันนะครับอย่าซีเรียสนะ กุหลาบเดี๋ยวมันมาท่านเขา <laughs> เดี๋ยวตั้งคีย์ก่อนตั้งคีย์ก่อน กำลังบานที่อายส่ง และมอบให้แม่ชมยงดำลงความรักไว้อะไรลางบัดอาเท่า หมอลำบ่ได้ซ้อมครับพี่น้อง และพี่ขอฝากให้เจ้า พี่ขอฝากให้เจ้าต่างเมื่อบัดย้ำไก่ เบิดอะไร ให้นางหวน ให้ส่งคืน อย่ารอสา ให้ส่งคืน อย่ารอสา โควิดมาเต้น เต้น แนวนอน เต้น บ่ต้องร้องมึง14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ของขวัญจากใจพี่มอบแด่เธอ ฝากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืมห้วย กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆ เมื่อยามคุณเศร้านั้นคงผ่อนคลาย ก่อนที่ล่ะ สายวันที่14 กุมภาพันธ์นางจำน้องจื้อใจผู้ถือดอกไม้มาให้ซื้อหยังคิดบางครั้งมานั่งคุยกันเข้าเรื่องแต่มาครึ่งเรื่องล่างใจเราลืมมาบอสาธุเด้อพี่น้องมาให้ ใจหัวใจพี่มอบให้นางสีแดงวันลักวาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายถึงเป็นกระต่ายไม้จันก็ยอมซ้อมเมื่อใดสิล้นเมื่อใดสิล้นดวงจันทร์บนฟ้ากระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนาวันไหนจันทราจะหล่นลงพื้ นดิน ดินไม่มีขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ได้ซึ่งความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยก็เจ้าจงฟัง วันไหนเขาจังเจ้าจงคืนมา เอาเงาพี่น้อง ขึ้นมาบ้านเฮือนสั้นของเก่าขึ้นมาบ้านเฮือนสั้นของเก่าเขาผู้เบนน่ะเจ้าพี่เจ้าเนาะพี่น้องคนส่งเด้อนางให้คิดพ่อคนส่งเด้อนางเขาคือเขามังเธอทิ้งเด้อน้องให้ส่งคืน เด้อน้อง มั่วจนจบ <laughs> เต้นหัวเพชร ฟังต่อกันพี่น้อง ล่อเมียพี่เผลอ มายืนทำไมเดี๋ยวโควิดลงไป เว้ย เห็นใจคนมีเมียเคลียร์ปัญหาทุกวันจะแบ่งปันเวลาไปหาสามวัยเธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลาเรื่องภรรยาไม่ใช่กลัวเพื่อครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหา ที่รักจ๋าอย่าเพิ่งน้อยใจ เป็นจังใดพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังใดพี่ก็ยังมีเจ้าบ่เคยป่าเคยปล่อยอดจนคอยขอเวลาพี่บ้างทางน้องอย่าเหงาคอยและเจ้าแค่สองคนหักกันมานั้นดนบ่มีรอยราวยอมเสียสาวให้ไม่แก่ใครทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าพี่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแมวชื่นชมแล้วรถรักไม่จางบางคืนนอนหัวใจซบเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูกลึกซึ้งด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ บางขึ้นเพ้อเผลอไปไหลเล่าบางขึ้นเพ้อเผลอไปไหลเล่าละเมื่อเอิ้นถือเจ้าจนเมียให้เมื่อถามบ่อาจห้ามใจพี่เศร้าคิดหัวเฮาทำผิดแต่ก็ลืมบ่มีใด วันใดถ้าโอกาสมี พี่จะรีบไปทันใด จะไปกอดพร้อมน้องให้ชื่นใจ ตำแหน่งอะไรก็เมียพี่เหมือนกัน ความสัมพันธ์สองเราอย่ากลัวใครว่าชั่วก็ช่างเขาเจ้าบ้านรอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมานยังต้องการตาหวานอย่าน้อยใจ เป็นจังใดก็ถือว่าเป็นเมียอายเป็นจังใดถือว่าเป็นเมียอายบ่หมายว่างป่าปล่อยอดทนคอยขอเวลาพี่บ้างทางน้องนะรอพี่ก็รอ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 พี่ก็รอจอบไว้ลงบ้านคิดถึงตาหวาน ถูกแรง เศร้า โควิดช่วยหน่อยเร็ว คิดว่าสาวฟังล่ำครับเพลงต่อไปผู้ใดร้องเป็นน้อยเนาะ เพลงนี้บ่เคยร้องนะครับ ยกวงกลับมา เดี๋ยวลองเบิ่งลองเบิ่ง ว่าหมากับพ่อหมา กลับมาร่วมงานบุญบ้านน้องอีกทีหวังพบคนดีหน้าเวทีเหมือนปีก่อนมาไอออกมาลำอยากย้ำคนเคยสัญญาความพ้องมอง แต่ว่าคงบ่มาฟังลำ หนีไปกำไปทำงานใส่จนหมายหน่อยบ่ข่าวหนีไปกำไปทำงานใส่จนหมายหน่อยบ่ข่าวเห็นลมหนาวภาษาพันผลอยู่ใส่ ทำไมเจ้าบ่มาฟังลำหรือไปใส่ชุดดำเที่ยวตามผับเพื่อชีวิต เสียงบ่หอดครับ <laughs> ขออภัยได้ซ้ำนี่ละ น้ำยาล้างหัวเทียบกับบ่มีฝนตกไปซื้อบ่ได้ เอาลงก่อนโควิดลง ลงโอ้ย เอาบัดดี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 กล้องก่อน เดี๋ยวฟังไหมครับพี่น้อง บายบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีครับ